นะแก่พระ มหาเถระที่ท่านได้มา เป็นประธานในครั้งนี้นะ ดังนั้นเวลาที่บอกว่าเก้าโมงหรือเก้านาฬิกา นะตอนเช้านั้นอาจจะเป็นแปดโมงสามสิบนาทีดังนั้นก็ขอโอกาสนี้ ใช้ เสียงประชาสัมพันธ์นะครับบอกกล่าวพระเถระที่ได้รับรัตนานิมนต์มา ในงานครั้งนี้แล้วก็บรรดาญาติโยมนะที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการถวายผ้าไตร เพื่อทักษิณา นะเวลาอาจจะขยับขึ้นมานะให้เร็วขึ้น เพื่อให้เสร็จสิ้นก่อนที่พระเดชพระคุณพระพรหมเวทีเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกท่านจะเดินทางมาถึงพวกเราก็จะได้มีเวลาในการถวายการต้อนรับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะตามตามความเหมาะสมให้ดีที่สุดนะให้ดีที่สุด นะดังนั้นก็ขอใช้เสียงนี้ ประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังทางพระเถรานุเถระที่ได้รับรัตนานิมนต์นะ มา เป็นประธานในการทักษิณาก็ดี ในการที่จะมา ร่วม ในงานในครั้งนี้แล้วก็ญาติโยมด้วยนะก็ขอให้เร่งเวลานิดนึงนะเพราะว่าถ้าถึงกำหนดวันเวลานั้นคงจะเริ่มทันทีนะไม่รออะไรที่จะต้องมีความพร้อมทุกอย่างนะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกถวายเวลาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะผู้เป็นประธานนะที่ท่านมีเมตตาเป็นอย่างมากที่จะมาในครั้งนี้ ดังนั้นอาตมาก็ขอใช้เสียงนี้กระผมขอโอกาสนี้นะครับบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ นะเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมนะผู้ที่ที่มาถึงแล้วก็อาจจะนิมนต์ขึ้นนะอาสมก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับเพื่อเป็นการถวายเวลาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธานของเราให้มากที่สุด นะครับดังนั้นโอกาสนี้ ขอ ใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะครับบอกกล่าวถึงพระเถระที่มาในงานครั้งนี้แล้วก็ญาติโยมนะทุกท่านนะในขณะนี้ขอเชิญนะเข้าประจำที่ไม่ว่าจะเป็นพระรามพิธีด้านล่างที่ทางคณะกรรมการจัดไว้นะซึ่ง มีทางด้านหน้านั้นเป็นพระเถระนะที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาทักษิณาส่วนด้านข้างวิหารหรือด้านทางทิศตะวันตกของวัดหรือด้านหน้าของวัดนั้นเป็นที่ของฆราวาสญาติโยมนะดังนั้นก็ขอโอกาสนี้เจริญพรมาอย่างญาติโยมทุกท่านนะ
ไปบอกไอ้พี่บีว่าให้ไป
มาก อันนี้พระมาไม่ได้รับนิมนต์ นั่งก่อน ให้นั่ง เป็นอะไรเป็นมงคลให้หน่อยดิเกจิมาถึงทั้งทีนะไม่ต้องอย่างนั้น
ครับขออนุญาตนะครับ ขณะนี้เวลาโดยประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับขอกราบราธนานิมนต์ พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการนะครับที่รับนิมนต์มาทักษิณานุปาทาน นิมนต์นะครับที่ ประรำพิธีนะครับที่สถานที่จัดงาน อยู่บนด้านหน้าวิหารเลยนะครับตอนนี้นิมนต์ท่านมานั่งอยู่ที่ด้านหน้าวิหารนะครับที่เต็นท์ที่ทาง คณะกรรมการจัดไว้ให้นะครับที่ทางคณะกรรมการจัดไว้ให้ ขอนิมนต์หลวงพ่อได้นั่งทั้งทั้งด้านล่างก่อนนะครับนิมนต์หลวงพ่อนั่งด้านล่างก่อน นิมนต์เลยนะครับนิมนต์นิมนต์เลยนะครับทุกรูปนะครับที่ได้รับนิมนต์มานะครับเพื่อที่จะกระชับเวลา นะครับที่จะกระชับเวลาให้ อำนวยความสะดวกกับ หลวงพ่อเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับพระเดชพระคุณพระพรหมเวที นะครับดังนั้นก็ขออาราธนานิมนต์นะครับ พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ นะครับที่รับ นิมนต์นะครับรับทักษิณานุปาทาน นะครับขออนุญาตนิมนต์ด้านบนเลยนะครับ นิมนต์ด้านบนส่วน พระมหาเถระที่ ได้รับนิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์ขอนิมนต์ที่ห้องรับรอง นะครับห้องรับรองก่อนนะครับในช่วงนี้เป็นพิธีทักษิณานุปาทาน นะครับอย่างที่อาจารย์เจ้าคุณ นะได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อกี้ก็จะให้ ใครที่มาก่อนนะก็จะให้รับทักษิณาก่อนชุดแรกนะขอเป็นทางอำเภอด่านซ้ายนะครับชุดที่หนึ่งเป็นทางคณะสงฆ์ นะพระสังฆาธิการของอำเภอด่านซ้ายมีหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลในเขตอำเภอด่านซ้ายสิบสามรูป นะครับ แล้วก็มีคุณโยมที่เป็นเจ้าภาพพระไตรคุณโยมโฉมยงคุณโยมมานิต คุณโยมสมพงศ์ คุณโยมสุนทรคุณโยมอัมพา คุณโยมบุญญาภาอุยาวบริการคุณยายแอน นางสาวสารพี คุณยายจบ คุณโยมนาคคุณโยมสิงคารคุณโยมคำพวกคุณแล้วก็ปั๊มสีฟอง นี่คือเจ้าภาพในชุดที่หนึ่ง ส่วนพระสงฆ์ ที่รับทักษิณานุปทานในชุดที่สองนั้นก็มีท่านอาจารย์พระมหาแสง พระครูอุดมวรานุวัฒน์ ท่านอาจารย์พระมหาพิรัตกร พระครูสิทธิธรรมาภรณ์พระครูปริยัติกิจวรวัฒน์พระมหาสังเวช พระมหาสุภวิทย์ท่านพระมหาลิขิต ท่านพระมหาประพันธ์พระอธิการสุดใจ พระครูปริยัติธรรมโกศล พระครูสุมนธรรมนาถพระครูสมุคมสันสันติธรรมโมนะครับนี่คือพระสงฆ์เถรานุเถระที่นิมนต์รับทักษิณาในชุดที่สอง นะครับชุดที่สาม เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ นะครับเมืองเลยวังสะพุงภูกระดึงท่าลี่ปากชม นะครับแล้วก็ที่มาจากวัดพระธรรมกายแล้วก็มาจากเพชรบูรณ์นะครับนี่คือพระสงฆ์ที่รับทักษิณาในชุดที่สาม นะ สำหรับญาติโยมที่จะถวายเป็นเจ้าภาพพระไตรร่วมนะคุณโยมเจริญพรได้ที่กองอำนวยการนะที่มีหลวงพี่รับอยู่นะคุณโยมคุณโยมลงชื่อ นะหลวงพี่รวบรวมรายชื่อไว้นะที่เป็นเจ้าภาพล่าสุดนะที่จะมาร่วมถวายไว้ที่กองอำนวยการแล้วก็เขียนรายชื่อนะเดี๋ยวจะได้นำรายชื่อญาติโยมเจริญพรขึ้นมาถวายพระไตรร่วมกัน นะ ขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับ หลวงพ่อพระครูภาวนาวิสุทธาภรณ์นิมนต์ขึ้นอาสน์เลยนะครับเจ้าคณะอำเภอด่านซ้ายพระครูปัญญาสนิวิทย์ วัดสว่างอารมณ์รองเจ้าคณะอำเภอด่านซ้าย พระครูปริยัติปัญญาวุฒิรองเจ้าคณะอำเภอด่านซ้าย พระครูวีระวุฒิสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอภูเรือ พระครูสุตตวรานุกูลเจ้าคณะตำบลนาดีพระครูสุธรรม พระครูสุวรรณธีรกุลวัดมัชฌิมารามเจ้าคณะตำบลโคกงาม พระครูอรุณพัฒนาธรเจ้าคณะตำบลกกสะทร พระครูไพโรจน์ชยากรเจ้าคณะตำบลพิบูลวังยาว พระครูวิสุทธิวรยานเจ้าคณะตำบลนาหอ พระครูสุวรรณรัตนยาน เจ้าคณะตำบลโพนสูง พระประหลัดบุญเพ็งวรธรรมโมเจ้าคณะตำบลด่านซ้าย พระสราวุธปัญญาวุฒโธผอ.โรงเรียนวัดศรีภูเรือ นะครับนิมนต์ ด้านบนเลยนะครับนิมนต์ที่ วิหารเลยนะครับเพราะว่าได้เวลาแล้วนะครับ ขออาราธนานิมนต์เลยนะครับได้เวลาที่จะ ตามกำหนดการเลื่อนเวลาเล็กน้อย
ถึงบ้านแยงแล้ว ถึงบ้านแยง บ้านแยงถึงอีกอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเหรอ ถึงบ้านแยงแล้ว
ลำบากนะ
ถือนั่ง
เอาขึ้นมาขึ้นมากเลย
อันนี้เสียบเลยไหมเสียบไหมไหม เดี๋ยวกว่า
ยานยาน ที่ว่าหลวงพ่อคงจะไป เราได้กี่ชุดก็พักก่อน แล้วหลวงพ่อเขาที่พักรับรองแล้วก็ค่อยดำเนินการต่อ ตอนนี้มาถึงบ้านแยงแล้วมาถึงบ้านแยง
ถึงบ้านแยงแล้ว
นิมนต์เลยนะครับนิมนต์ พระสงฆ์ พระเถระพระสังฆาธิการนะครับที่อยู่ในเขตด่านซ้ายนะครับที่รับทักษิณาทุกรูปขึ้นอาสน์เลยนะครับขณะนี้ได้เวลาที่จะเริ่มพิธี ทักษิณานุปทานตอนนี้พระเดชพระคุณ พระพรหมเวทีเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกมาถึง บ้านแยงแล้วก็คงเวลาประมาณเกือบ ชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะมาถึง